เรื่อง find_me.jpg ในปี 2003 ภาพของเด็กหายคนหนึ่งถูกเผยแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ต มันไม่ได้มีการบรรยายรายละเอียดอะไรลงไปในรูปภาพนั้น และถ้าคุณอยากเห็นรูปนี้แล้วก็ ลอง search คำว่า find_me.jpg ดูสิ รูปภาพแสดงให้เห็นถึงเด็กผู้หญิงวัย 8-9 ขวบ กำลังยืนยิ้มอยู่หน้าชิงช้าในชุดกระโปรงสีม่วง และมีดอกไม้สีขาวประดับอยู่บนผมของเธอ นอกจากรูปของเด็กคนนี้ ในภาพก็ไม่ได้ระบุสิ่งใดอีกเลย ไม่ได้ระบุชื่อ หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่พบเธอครั้งสุดท้าย เมื่อลองคำนวณดูแล้ว รูปภาพนี้ถูกส่งไปทั้งทางเมลและตามโฆษณาในเว็บไซต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ต คงมีคนนับล้านเห็นภาพนี้แน่ๆ แต่ก็ยังไม่มีใครหาเธอพบ 1 ปีต่อมา หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ รูปของเธอก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในอินเทอร์เน็ต แต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนไป มันเป็นภาพของเธอยืนอยู่หน้าชิงช้าเหมือนเดิม แต่ชิงช้านั้น มันดูเหมือนถูกทาสีด้วยความเร่งรีบ โซ่เส้นหนึ่งได้ขาดลง และเด็กผู้หญิงในภาพก็ดูโตขึ้นด้วย รอยยิ้มของเธอไม่ได้ดูสดใสเหมือนในภาพก่อน และดอกไม้สีขาวบนผมเธอดูเหี่ยวเฉาลง มีข้อความปรากฏบนภาพว่า ตามหาฉันสิ วันเดิมในปีถัดมา ภาพเด็กผู้หญิงคนนี้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชิงช้าตัวเดิมดูเก่า และชำรุดทรุดโทรม เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ดูโตขึ้นกว่าเดิม แต่เธอไม่ได้ยิ้มอีกแล้ว ภาพในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเธอกำลังร้องไห้ ชุดกระโปรงของเธอขาดรุ่งริ่ง บนผมของเธอประดับไปด้วยดอกไม้ที่แห้งตาย ข้างล่างของภาพปรากฏตัวอักษรสีแดงว่า ตามหาฉันสิ ในปีที่3 ภาพของเธอได้หวนกลับมา ครั้งนี้ชิงช้าได้หายไปแล้ว เด็กผู้หญิงในภาพก็ดูโตขึ้นอีก เธออยู่ในชุดกระโปรงที่ขาดรุ่งริ่งจนดูเหมือนผ้าขี้ริ้ว ใบหน้าของเธอแสดงถึงความโกรธเกรี้ยว และในภาพยังแสดงให้เห็นถึงผู้ชายแปลกหน้า ที่ยืนมองเด็กสาวอยู่ไกลๆ คราวนี้ข้อความถูกเขียนให้ใหญ่ และมองเห็นได้เด่นชัดมากขึ้น ตามหาฉันสิ ในปีที่ 4 ภาพของเด็กผู้หญิงคนเดิมที่ตอนนี้เติบโตเป็นวัยรุ่นแล้ว เธอยืนอยู่ในที่เดิม และครั้งนี้ ผู้ชายแปลกหน้าคนก่อนได้มายืนอยู่ข้างหลังเธอแล้ว ในมือเขาถือกล้องถ่ายรูปไว้ สภาพเด็กสาวในตอนนี้ เธอดูเหมือนถูกทุบตีอย่างหนัก ในตาดูกลวงโบ ข้างล่างภาพในคราวนี้ มีข้อความระบุว่า ได้โปรดตามหาฉัน ในปีที่ 5 รูปของเธอคนเดิมก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ รูปภาพนั้นเป็นภาพศพของเด็กสาว ร่างของเธอนอนอยู่บนพื้น ในมือของเธอถือช่อดอกไม้สีขาว พร้อมกับข้อความระบุไว้ว่า ทำไมคุณไม่ตามหาฉัน และแล้วในปีสุดท้าย ภาพสถานที่เดิมนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง สถานที่ที่ชิงช้าตัวนั้นได้เคยตั้งอยู่ พร้อมกับเด็กสาวแสนไร้เดียงสาในชุดกระโปรงสีม่วง แต่คราวนี้มันเหลือแค่ทุ่งหญ้าว่างเปล่า พร้อมกับข้อความที่เขียนในภาพว่า ฉันหาคุณเจอแล้ว หลังจากภาพนั้นถูกเผยแพร่ ก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง เหยื่อทุกรายล้วนเป็นผู้ชายที่เคยเปิดดูรูปภาพของเด็กผู้หญิงคนนั้น พวกเขาเหล่านั้นถูกทุบตีจนตาย และร่างไร้วิญญาณล้วนถูกพบในทุ่งหญ้า มือถือช่อดอกไม้สีขาว เลือดของพวกเขาได้ถูกนำมาเขียนลงบนหน้าด้วยข้อความว่า ฉันหาคุณเจอแล้ว